อ๋อม อรรคพันธ์ปรากฏตัวครั้งแรกหลังอาการป่วยมะเร็งดีขึ้น เรียกว่าแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกดัง อ๋อม อรรคพันธ์ป่วยเป็นมะเร็ง ซึ่งตรวจพบตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา และทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ได้ถอนตัวจากละครทุกเรื่องเพื่อไปรักษาตัวเอง ซึ่งก็จะมีทางด้านเพื่อนๆในวงการคอยมาอัปเดตอาการของอ๋อม อรรคพันธ์ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่เป็นระยะระยะเสมอ ซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์เองก็ฝากบอกแฟนๆทุกคนว่าอาการของตัวเองนั้นดีขึ้นแล้ว และจะกลับมาหาทุกคนในเร็วๆนี้ แถมอ๋อม อรรคพันธ์เองกังวลว่าแฟนๆจะหายไปอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเพจร้านอาหารแอบแซบได้ออกมาเปิดภาพแรกของอ๋อม อรรคพันธ์หลังหายป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีหน้าของอ๋อม อรรคพันธ์นั้นดูสดใสและหล่อเหมือนเดิมมากๆ อีกทั้งยังดูแข็งแรงแล้วด้วย อีกไม่นานเราคงจะได้เห็นผลงานของเขาเร็วๆนี้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ